สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำขนมจีนกันนะคะ เราก็มีวัตถุดิบดังนี้ดังต่อไปนี้เลยนะคะ ก็มีหมูนะคะ เราก็เอาไปรวน ให้สุกนะคะ แล้วก็มี น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกแล้วนะคะหรือเป็นปรุงสำเร็จก็ได้นะคะ แล้วก็มี มะนาวนะคะ แล้วก็มีหัวหอม หั่นไว้แล้วนะคะ แล้วก็ ต้นหอมแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ เราก็จะเอาทุกอย่างมาใส่รวมกันเลยนี่นะคะ แล้วก็ ผงชูรสเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อย ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แต่แล้วแต่ชอบแล้วกันอันนี้ แล้วก็มี ปลาป่นนะคะ ซึ่งเราก็ใส่ลงมาในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะปลาป่นเราก็ใส่ประมาณช้อนนะคะ คราวนี้เราก็จะมายีเส้นขนมจีน ใส่ลงไปเลยนะคะ เราก็จะเอาเส้นขนมจีนเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะคะ ในน้ำยำที่เราเอาส่วนผสมลงไปแล้วนะคะ ก็กะดูนะคะ จะทำ อันนี้เราจะ จานใหญ่สักนิดนะคะ โอเคประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาบีบมะนาว เราจะใส่พริกป่นนะคะ ลืมบอกไปว่าเรามี พริกป่นที่เราคั่วเองนะคะ ใส่เป็นพริกป่น หรือบางคนจะใส่เป็นพริกสดก็ได้นะคะได้หมด เสร็จแล้วก็จะเป็น พวกผักนะคะ หอมแดง แล้วก็ต้นหอมแล้วก็ใบผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็เอาทุกอย่างมาคลุกรวมกัน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสกันนะคะว่ารสชาติโอเคยังกันนะคะ แล้วก็เราจะเอาหมูที่เราแยกไว้นะคะ ที่รวนแยกไว้โรย เพิ่มให้น่าทานมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะยำขนมจีนของเราอร่อยมากเลยค่ะ ลองไปทำกันดู ก็เสร็จแล้วนะคะ ยำขนมจีนของเรา หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เมนูนี้ทำง่ายๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม สวัสดีค่ะ